พี่น้องจ๋า เชื่อไหมว่าฉันเจอผักชีลาวขึ้น เนี่ย ผักชีลาวขึ้นตาม ข้างบ้านเขา พาเยอะมากเลย มีดอกไม้ด้วย นี่ ดอกนี้สวย นี่ กำลังเป็นดอกเลย นี่ผักชีลาวแท้ๆเลย <coughs> เข้ามาหว่านไว้เปล่าพี่น้องจ้านี่ นี่ดอกไม้ ก็สวย ฮ่า เต็มเลย เข้ามาหว่านไว้ปะเนี่ย ฉันที่แรกฉันก็ไม่แน่ใจ เด็ดมาดมดู อ้าวผักชีลาวเนี่ยหอมมากเลยเนี่ย กำลังเป็นดอก เดี๋ยวเป็นเม็ดแล้วฉันจะมาเก็บถ้าเขาไม่มาตัดก่อนพี่น้อง นี่ผักชีลาว โทษโทษอยู่ในแพงมาก นี่กำลังขึ้นดอก รอเป็นเม็ดก่อน จะมาเก็บ อ๋อ เข้ามาหว่านหรือมันเกิดขึ้นเองเนี่ย มันเป็นเขตแดนบ้านเขาพี่น้องเนี่ย เฮ้ยผักชีลาวจริงๆกำลังขึ้นเต็มเลยเนี่ยนี่นี่ โอ้เจอผักชีลาวอยู่ประเทศเนี่ย คือว่าหากินยากมากเลยพี่น้องมันแพง ฉันปลูกกับว่าขึ้นด้วยนี่มันก็ขึ้นนะ ตัวถาดก็ว่ามากิน อ้าเจ้า กำลังขึ้นเต็มเลยแต่เขาหวานอะ ดอกไม้สวย ปะปนไปกับผักชีลาว รู้เก็บได้ปะ อืม ดอกไม้สวยมากเลย อืม ผักเต็มเลย โหพี่น้องจ๋าเห็นแห้งแล้งแบบนี้ดูเห็ด น่าสงสารเห็ดมากเลยเนี่ย เขาก็ยังขึ้นอยู่เลยอ่ะเออแต่แห้งเหี่ยว น่าสงสารมากโอ้แต่ช่อนี้ได้เนี่ย เนี่ยช่อนี้ยังสวยเลย ขนาดเขาแห้งเหี่ยวขนาดนี้ โอ้ยได้อยู่ แห้งๆนั้นไป ต้องทำอะไรแช่เหรอพี่น้อง ดูดิ นี่ก็ยังแห้งเหี่ยวอยู่เลย เนี่ย ฉันต้องเก็บไปไหมอ่ะแล้วไปแช่น้ำ จะได้ไหมอ่ะอ๋อ ปล่อยเขาเถอะ เนาะ หรือยังไง แต่มัน ได้อยู่นะเนี่ยถ้าฉันไปแช่น้ำมันจะพองไหมเนี่ย เนี่ย เต็มเลยอ่ะ พี่น้องจ๋า อืมขนาดฝนไม่ตกนะเนี่ย แต่ช่อนี้ได้อยู่ ไม่ได้เอามีดมาด้วยอ่ะ ช่อนี้กำลังดีเลย อุ้ย สุดยอดเลย ได้กินเห็ดนางฟ้า นี่นี่อย่างงามเลย หอมด้วย นี่จ้า ไอ้แห้งๆเอาไปดีไหมอะ หรือยังไงพี่น้อง ตัดสินใจซอยแน่จ้ะ โอ้ ไปแช่น้ำลองเอาไอ้นี่เนี่ยอันเนี้ย ไปลองดูแล้วไปแช่น้ำ ว่าเขาจะบานไหมจะเอาสดๆนี่ไปก่อน โอ้ยขนาดแห้งแล้งโอ้ยเจออีกเจออีกแล้วเจออีกแล้ว น้องจ้า โอ้น่าสงสารมากเลย ขนาด แห้งแล้งอะเนี่ยโอ้ยเลย ยังอยากเกิดเลยเนี่ยลังเนี่ย ดูสิ นี่นี่นี่ ได้อีกอยู่ นี่ ได้เท่าไรก็เท่านั้นละจ้ะนี่ น่าสง น่าสงสารเขามากเลยโอ้เยอรมันแรงมากเลยพี่น้องจ๋า ดีนะได้กินเห็ดอยู่เนี่ย เห็ดอย่างอื่นบ่มีเลยจ้ะ พอได้ไปปนอยู่นะเนี่ย นี่ มาอาทิตย์ที่แล้วบ่มี อืมสงสัยฝนมา ตกรอบนั้นนะก็เลยขึ้นมา ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องจ๋านี่ เท่ากับได้แพ็คหนึ่ง ดูดิงามมากเลยอะ แต่ไม่เก็บนู่นดูดู ก็น้องกำลังขึ้น พี่น้องจ๋าดูน่าสงสารเธอมากเลยเนี่ย เนี่ย น้องกำลังขึ้นเต็มเลย เนี่ย ถ้าฝนตกมาเท่านั้นแหละ เชื่อ บานอย่างเร็วเลย ฝั่งนี้ก็มี ข้างล่างมันชื้น มันก็เลยสวย นี่ น้องอยากขึ้นมากเลย งามมากเลยงามมากเลยเนี่ย กินคาบหนึ่งพอดี อิ่มคนเดียวพอดีเลยเนี่ย เนี่ยดูสิ น้องกำลังผุดขึ้น เป็นไข่ แต่นี้ก็แห้งมีนะพี่น้องนี่ก็มีเด้ แต่ว่ามันแห้ง นะ ขาวๆเชื้อเขาก็เต็มเลย ถ้าฝนตกเขาก็ขึ้นนะพี่น้อง น่าสงสารเห็ด เยอรมันแห้งหลาย ฝนบ่ตก ก็ได้กินด้วยนะเพราะผู้เดียวอิ่มเลยน้องนี่จ้ะ เห็ดอื่นบ่มีเลย แห้งแข็งแหเลยป่าบางป่า แห้งคัก อันนั้นเห็ดนางรมมันยังขึ้นเลย โอ้แต่ คือเอาจังไดดี เก็บไหม ตอนนี้ดอกนี้ได้อยู่ นี่นี่ช่อนี้ได้อยู่ ช่อนี้ได้อยู่ นี่ใช่ ช่อนี้ได้อยู่ ช่อนี้ดิแข็งเป๊ะเลย เหมือนคนมาแกะเลย ปล่อยไปก่อน ปล่อยเผื่อฝนตก ไปได้ฟื้นได้สวยๆ